เฮ้ยต้า ถ้าว่าวันนี้เราไปเล่นบอลดีกว่า
จ้ะ
อากาศกำลังดีด้วยต้า แล้ว
จ้ะ
ถ้าว่าวันเนี้ยมันคงไม่เป็นไรหรอกมั้งถ้าเราจะทิ้งบอลไว้สักที่
ใช่มันไม่มีอะไรหรอกเพราะเขาไม่ได้ว่า
ครูเขาไม่ได้ว่าแย่งบอลดีกว่าโดน1-1กัน เอาเลยปะ ต้าเขาว่าเราเอากลับบ้านดีกว่าว่าข้าขี้เกียจเอาไปเก็บอ่ะ
เพราะว่าอย่าดีกว่า มันเป็นของโรงเรียน มันเป็นของส่วนรวมถ้าเรากลับบ้านไปแล้ว มันจะไม่ดีนะ
โอ้ข้าขี้เกียจอ่ะ งั้นเราพาข้าไปเก็บหน่อยดิข้าไม่อยากไปคนเดียว
ไปที่ห้องพักลง
ไป ต้าโอ้โห กว่าจะเดินมาถึง โอ้ยแล้วมีกุญแจอีก ไม่เอากุญแจมา
พาโลก็กลับบ้าน มันไปขอใครอะไรทีนี้
เฮ้ย หรือว่าเขาว่า ระวังไว้แถวนี้แทนก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ใช่
มันคงไม่หายหรอก
มันคงไม่หายหรอก
เพราะว่าซุกไว้ตรงนี้แหละ โอ้โหวันนี้คาบเรียนอย่างน่าเบื่อเลย
อืม
เรียนพละโอ้โห
ค
แล้ว
นี้นี่ปวดหัวเลย
คณิตโรงเรียนเรามันเป็นไรวะ
อืมคิดเยอะ
ครูเรานี่ รักเราจริงๆเรียนคณิต
ใช่
แล้ววันนี้ ข้ารู้ละเราไปเล่นบอลดีกว่าให้หายเครียด เนี่ยเราซ่อนบอลไว้ด้วยไม่มีใครได้เล่นหรอก
ใช่
โอ้โหเราคิดอย่างเยอะวันนี้วะ เฮ้ยตรงนั้นเฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อ
เฮ้ย บอลหายไปไหน เฮ้ยใครมันเอาไปเนี่ย
ระวังไว้ตรงนี้เนาะ
ไอ้พวกนี้มันไม่มีจิตสาธารณะกันหรือไง
ใช่
จิตสาธารณะอะไร คำว่าจิตสาธารณะ คือพวกเองเอาบอลมาซ่อนไว้ตรงเนี้ยไม่ถูกต้องต้องเอาไปเก็บไว้ที่ที่ดีๆหน่อย เนี่ยของส่วนรวมอ่ะเอามาวางไว้อย่างนี้ไม่ถูกรู้ไหม
แต่พวกข้าก็ นี่มันบอลส่วนรวมนะข้าจะวางตรงไหนมันก็เป็นสิทธิ์ของข้าเหมือนกันเพราะมันคือส่วนรวม
ใช่
อ้าวเขามีที่ดีไว้อ่ะเดี๋ยวโจรมาขโมยเข้ามาทำยังไง
อ๋อขอบใจมากข้าเข้าใจแล้ว
อ๋อขอบใจมากเลย
ลาเข้าเรียนแล้วอ่ะเพื่อน
แล้วใครจะบอลเล่ไปเก็บล่ะอิม
ตรงนี้แหละไม่เป็นไรหรอก
ปะเพื่อนเข้าเรียนกัน
เฮ้ยหนูนะอิม พวกเองไม่เอามาเล่ไปเก็บอ่ะเล่นเสร็จแล้วอ่ะ
ก็ข้าขี้เกียจเดินไปเก็บอ่ะ
ทำไมอ่ะของส่วนรวมเองต้องมีจิตสาธารณะนะเองใช้แล้วเองก็ต้องเก็บด้วย
เดี๋ยวข้าเดินไปเก็บเองก็ได้
โอเค